เทศไทยรวมมาเนื้อชาติไทยเป็นประชารัฐ
หลังจากที่ได้ฟังเด็กๆร้องเพลงชาติแล้วนะคะ ก็ถือเป็นโอกาสที่ดีนะ วันนี้เป็นวันภาษาไทยด้วยนะคะ ก็เลยนำบทคัดลายมือนะ เพลงชาติไทยมาให้เด็กๆคัดด้วยนะคะ เพื่อที่เด็กๆเวลาร้องเพลงชาติเนี่ยจะได้ร้องอย่างถูกต้องนะคะ ก็ถือว่าเป็นการบูรณาการนะทั้งการเขียนภาษาไทยนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะฝึกอ่านภาษาไทยด้วยนะ รวมไปถึงวิชาสังคมนะคะ ศิลปะแล้วก็หน้าที่พลเมืองด้วยนะ กิจกรรมวันนี้นะคะ นอกจากจะเขียนภาษาไทยได้อย่างถูกต้อง อ่านภาษาไทยได้อย่างถูกต้องนะ ยังปลูกฝังให้เด็กๆมีความรักชาตินะคะเนี่ยภาคภูมิใจในความเป็นชาติไทยของเรานะคะ วันนี้ทำหนึ่งอย่างได้ประโยชน์หลายอย่างเลยนะคะ
สรุปธงชาติสีอะไรคะ
ตรงกลางสีน้ำเงิน
แล้ว
แดงขาวน้ำเงิน
สีอะไร ตรงกลางสีน้ำเงิน ถัดไปคือสีอะไรคะ ขาวทั้งสองฝั่งแล้วก็ปิดด้วยสี แดง โอ้ยไม่รู้สีธงชาติได้ไงเนี่ย สีแดงคือ สีแดงคือชาติ สีขาว สีขาวศาสนา สีน้ำเงิน พระมหากษัตริย์
ธงไทยของเรามันเป็นช้างเผือกค่ะ
อันนี้เรียกว่าธงอะไรลูก
ชาติ
ธงไตรรงค์